สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาเกม onmyoji arena นะครับใน part ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> 40 หรือยังวะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ดูก่อน ต้องเช็คฮะ ต้องเช็คฮะ ไม่ได้ไม่ได้ part ที่ 39 part นี้เป็น part ที่ 40 พอดีนะฮะ โอ้โห เดินทางมายาวไกลมากนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะ เท่ากับมีชิกิงามิตัวที่เราเล่นไป 40 ตัวใช่ไหมมีจินซ้ำมาตัวหนึ่งนี่หว่าทางนั้นก็มี 39 ตัวนะฮะ ซึ่งตัวที่ 39 นะครับ เรามี quest <laughs> ที่จะต้องเล่นก็คือมีคุณผู้ชมนะ request เข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็คือหลังจากนี้ตัวละครหลาย ๆ ตัวก็คือผมไม่ได้จะหยิบมาเล่นเองแล้วนะ จะเป็นตัวละครที่คุณผู้ชม request เข้ามานะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่เยอะมาก ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 8 ตัวที่ผมยังไม่ได้เล่น <laughs> คือเยอะมากนะครับ ตัวต่อมาที่เราจะเล่นก็คือวันนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเป็นตัวชิโร่มุโจไม่ก็คุโระมุโจนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับ ว่าโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครคุโระมุโจแล้วกันนะ เพราะว่าล่าสุดผมเพิ่งเล่นตัวละครคุโระโดจิไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นสายคุโระสายดำกันให้หมดทุกตัวก่อนละกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตามชิโร่โดจิกับชิโร่มุโจทีหลังเนาะ โอเคในส่วนของคุโระมุโจก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะเป็นพี่เคียวหุ่นบางคนนี้นะฮะ แต่จริงๆตัวนี้มันเก่งนะฮะ ตัวนี้เก่งอยู่นะฮะ เท่าที่เคยเจอมานะ คือ ulti พี่แกค่อนข้างที่จะโกงนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเลือดต่ำกว่าเกณฑ์ปุ๊บคือพี่แกฆ่าทิ้งเลยนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกดเล่นกันเลยดีกว่านะครับ แล้วโอ้โหน้องข้างหน้านี่คือ โอ้โหมันเป็นผู้ชายอะ <laughs> ใช่พูดตรงๆคือน่ารักมากเลยนะ โอเคครับผมได้ map แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เล่นไหมสำหรับตัวละครคุโระมุโจ อันดับแรกต้องค้างก่อนเลย เฮ้ยเหมือนจะไม่มีนะฮะ คนไปเรียนบนเนี่ย กดยืนยันเลยอ่ะไม่ ให้ใครเล่นทั้งนั้นตอนนี้ขอจองตัวกันเลยนะ เดี๋ยว set rune เราเลือกมาแล้วใช่ไหมเราเลือกมาแล้วฮะ เลือกมาตอนไหนวะ <laughs> เลือกมาตอนไหนวะช่างมันแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงเอา teleport มา จริงๆ ถ้าเกิดว่าตัวนี้เขามั่นใจว่าจะฆ่าได้เขาเอา ignite ไปนะเนี่ย แต่ว่าผมเป็นแบบพวกแนวแบบกดเลนไม่ค่อยเก่งว่ะอันเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเลยขอ teleport ไปแล้วกันนะ ถึงบางทีจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะ แต่โอ้โหตอนนี้ทีมนี่ถือว่าสมดุลมากๆเลยนะฮะเนี่ย มีทั้งแบบตัวเวท carry แล้วก็ support มีป่า มีตัวยืนที่แบบพึ่งพาไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ตัวเนี้ย <laughs> เดี๋ยวพี่คนนี้เขาต้องออก พัดเผาด้วยเหรอทำไมอ่ะทำไมถึงต้องออกด้วยวะไอ้พัดเผาเนี่ยมันเป็นพัดเวทไม่ใช่เหรอของสายเวทไม่ใช่เหรอทำไมถึงออกด้วยแล้วเราเรียนบนเราเจอใครวันนั้นเราเจอคิวเคสึฮิเมะว่ะน้องแวมไพร์ว่ะเฮ้ยโอ้โหแล้วป่าเป็นคิวเมเนโกะฮะร่างน้อง mage เอาว่ะโอ้โหแล้วตัวเวทเป็นอ๋อฮิกันบานะนี่ว่ะตัวเนี้ย <laughs> นึกว่าโมมิจินึกว่าตัวเจอตัวซ้ำทรงผมหน้าม้าเหมือนกันคล้ายๆคล้ายๆไม่รู้ทำไมถึงต้องออกพัดเผาเหมือนกันแต่ว่าถ้าเขาแนะนำให้เราออกเราก็ออกเหมือนกันนะตอนนี้ <laughs> หมายถึงออกพัดเผาออกเกมเนี่ยโอเคฮะไอเห็นป้อมกับ creep มันเปลี่ยนไปใช่ไหมมันเป็นแบบเขาเรียกไงมันเป็น patch season เฉพาะของเขาอะฮะเหมือนเขาจะแจกไอตัว creep กับตัวป้อมให้อะฮะเขาติ๊กขอความช่วยเหลือนี่หว่าลืมโทษมัวแต่โม้โทษทีเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยอ่ะเดี๋ยวเรา skill ช่วยด้วยอ่ะเอาแทงให้ด้วยเอาแทงให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราต้องออกอะไรอ่ะเราต้องออกกองเผาเหรอเป็นเกาะเผาใช่ไหมแล้วก็โอ้โหแต่เจอตัวเวทว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเจอตัวเวทเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกกันเวทก่อนดีกว่าฮะอันนี้ผมว่าน่าจะ work หรือเปล่าไม่รู้ดูกันเฮ้ยอย่าปล่อยค้างคาวมันอย่านะไอโควิดอย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ย creep ตัวนั้น40 บาท40 บาทโอ้โหเขาปล่อย skill ได้รัวๆเลยเขาไม่มี mana นะตัวเนี้ยเขาสามารถปล่อย skill ได้เรื่อยๆเลยอ่ะตัวนี้บอกเลยนะถ้าเกิดว่ายืนประจันหน้ากับมันไม่ได้แล้วหมอนี่มาสู้กันในป้อมกูนี่ <laughs> มาสู้ในป้อม ตัวนี้มันมี skill ดึงนะมีอะไรเกิดขึ้นเราดึงเข้ามาได้นะเราดึงมาซวบซาบได้อันนี้ฟึบแล้วก็จุ๊บจุ๊บแล้วปึ๊บเป็นไงเป็นไงเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะหมายถึงเขาหมายถึงเราเนี่ยอันเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขอโทษเฮ้ยเดี๋ยวไอ้กองเผานี่มันมีกันเวทไหมอ่ะมันมีอ๋อก็มีนี่หว่าต้านเวท40ค่อยคุ้มค่าที่จะออกหน่อยฮะอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งใจรัดคลิปก่อนนะฮะอันนี้อะไรอะไร skill อย่า skill อย่างนั้นเพื่อนเอ้า creep ตัวเมื่อกี้มันไม่ได้ได้ยังไงเนี่ย30 บาทของเรา โอ้โห จบเลยเหลือ22 บาทอันนี้ไม่ได้แล้วเลนบนเราจะต้องตั้งใจฟาร์ม creep นะฮะนี่ขอตอดก่อนเลยปึ๊บจึ๊บ อ่ะเอ้ยกระตุกกระตุกโอ้โหโอ้โห ชิบหายเอ้ยเกือบไปแล้วเขาเป็นตัวโจมตีระยะไกลนะ skill เขาค่อนข้างไกลเขาจะค่อนข้างได้เปรียบเรานะโอ้โห40 บาท ตัง40 บาทกูสาโม มานี่มาสู้กันในป้อมนี้ โดนป้อมตีไปทีนึงเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่เราอย่างน้อยเราก็ไม่โดนกดนะฮะ โดนสิแปลกแล้วอยู่แต่หน้าป้อมนะ <laughs> ชนตังเขาเท่าไหร่แล้ววะ2,100ต้องตังเรา3,900เองอ่ะ โอ้โหอันนี้ ยังไงวะยังไงวะไม่ลืมอธิบาย skill อันนี้ครับผมในส่วนของ skill 1นะมันจะเป็นส่วนของ passive นะก็คือ ทุกครั้งที่ skill นี้ cooldown เสร็จนะฮะตอนโจมตีไปนะเขาจะโจมตีแบบพิเศษนะก็จะโจมตีแบบนี้นี่จะเพิ่มโล่นะฮะจะได้โล่ได้เกราะนะฮะ แล้วก็ทำ slow ด้วยไหมทำ slow ด้วยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องแมวน้องแมวอันนี้น้องแมวน้องแมวขอแบบซวบซาบซวบซาบกันเลยไป ไปโอ้โหมันปั่นมัน เอ้ยเกือบแล้วเกือบต้องแฟดแล้วเมื่อกี้ โอ้โหเมื่อกี้เสียเชิงเลยulti เราอะคือถ้าเกิดว่าเลือดมันต่ำกว่าขีดข้างบนอะเห็นป่ะฮะถ้าเกิดว่าต่ำตรงนั้นปุ๊บมันจะฆ่าได้เลยฮะมันจะ execute ทันทีนะฮะถือว่าดีมากโอเคในส่วนของ skill 2นะอธิบาย skill กันต่อนะ skill 2ก็จะเป็น skill อย่างที่เห็นนะก็คือปาดเคียวไปข้างหน้านะฟึบฟับ2ทีนะฮะส่วน skill 3ก็จะเป็น skill ดึงนะฮะดึงศัตรู ถือว่าจะวืดไปบ้างแต่ก็พอได้อยู่นะฮะนี้บอกกันเลยเดี๋ยวก่อนนะเราได้อันนี้ครบแล้วใช่ไหมเราได้นี่แหละออกมีดตัดเลือดถูกต้องอันนี้ถูกต้องเลยนะทำได้ดีมากอันนี้ เจ็บเจ็บฮะเจ็บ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 อันนี้เราได้ของหลักครบแล้วเป็นรองเท้ากันเวทแล้วก็กองเผานะฮะต่อไปเราจะออกเป็นเขาเรียกไงนะเป็นหอกตัดเลือดนะฮะนี้มันมีความสามารถในการตัดเลือดนั่นเองนะเพราะว่าตัวละครที่เราเจอนะฝั่งนู้นเป็นตัวแวมไพร์นะซึ่งมีความสามารถในการดูดเลือดนะเราจะต้องขัดแข้งขัดขาเขานะไม่ให้เขาดูดเลือดได้นะฮะอันนี้ลิ้นพันแล้วตอนนี้ อะไรอะไรอะไร อย่าเยอะอย่าเยอะดิอย่าเยอะ หืมสักทีสักที เอ้ยอย่า อะไรอะไร อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอหมอนี่มันซ่าว่ะ เฮ้ยกลับบ้านไปเลยนะเฮ้ยนายก็เอา teleport มาอย่างนั้นเหรอ ไอหมอนี่ใช้ได้เลยนี่นะ เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ป่าเขาหายอะอย่าเพิ่งกระตกกระตากไปตอนนี้ป่าเขาอยู่ไหนวะเฮ้ยป่าเขาอยู่บนนี่ไงแล้วเฮ้ยเพื่อนยังไงมาไหมมาไหมล่ะมาไหมมึงจะเอาไหมน้องแมวน้องแมวอะยังไงล่ะยังไงล่ะ ยังไงยังไง ยังไงเฮ้ยมันมีไอ้นั้นอะมันมี ตายไม่ตายว่ะเฮ้ยมันมี passive ตายเกิดอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอย่างนี้ ulti ผมก็ว้าวสิเนี่ย โอ้โหอุตส่าห์แฟด แม่งเอ้ยโอ้โหมันตายเกิดเลยโอ้อันนี้พลาดเลยอันนี้ skill ลองนำผมอัพเป็น skill passive นะผมไม่มั่นใจว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่ามันค่อนข้างให้เกราะแล้วก็อะไรดีอยู่นะตอนเราบวกอะไรเงี้ยอยู่ๆเกราะก็เด้งอะไรผมว่ามันน่าจะ work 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 เลยอันเนี้ย เฮ้ยน้องแมวไปเลนล่างแล้วว่ะโอ้โหไปอย่างเร็วเดี๋ยวแป๊บนึงมาถ้าเขาไม่อยู่เราก็รีบเคลียร์ creep ฮะจังหวะนี้เหมือนเขาจะรีบกลับบ้านนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับไปไหนแต่ว่าได้เวลาดันป้อมแล้วเนี่ยเขากลับบ้านจริงด้วยเห็นป่ะ ตอนนี้ได้เวลาเตาะป้อม100 บาท หอมๆเลยนะอันนี้ขอสัก100ไปขอสัก100เขามี ulti อันนี้นะฮะเขามี ulti แบบพุ่ง blink เข้ามานะอย่าลืมนะอย่าลืมเอามากันหมดเลยตัววงตัวเวทตัวป่าก็มาเอา ไม่กลับด้วยเอา <laughs> กลับ ยังไงโดนดักนะน่ะโดนดักนะน่ะโดนเราดักนะเพื่อน โดนเราดักนะเพื่อน execute execute ไอ้น้องไอ้น้อง มาได้แล้วยังไงน้องแมวเปิด ulti มาแล้วยังไงยังไงวิ่งตะกุยมาแล้วจังหวะเนี้ยวิ่งตะกุยมาแล้วยังไงต่อยังไงต่ออย่าคิดว่าจะหนีอย่าคิดว่ากูจะหนีอย่าคิดว่ากูจะหนีกูไม่หนีอยู่แล้วกู ไม่หนีอยู่แล้ว กวนติอะไรวะน่ากระตุกด้วยนะเมื่อกี้จังหวะเนี้ยโอ้นี่กระตุกยับเลยอ่ะ <laughs> โอเคแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยกระตุกก็จริงแต่คืออย่างน้อยก็ฆ่าได้นะอันนี้เอาเลนล่างเราก็กดได้แล้วเนี่ย เฮ้ยเลนกลางเราก็กดได้บ่ เอาว่า สุดจัดสุดจริงเดี๋ยวเราไปเติมก่อนเดี๋ยวเราไปเติมก่อนเดี๋ยวเราไปช่วยก่อนฮะอันนี้เฮ้ยทำไมดารุมะเป็นสีขาวอ่ะคืออะไรอ่ะมันเป็นดารุมะพิเศษเหรอถ้าผมฆ่ามันมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นดารุมะขาวดำอะฮะอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ ถ้าฆ่าเราได้อะไรอ่ะวงอะไรวะเนี่ยไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ้าวแล้วทีมตายแล้วล่าสุดโอ้โหมัวแต่ฆ่าดารุมะคืออะไรอ่ะมันก็เป็นวงเขาเรียกอะไรนะวงแคลสไม่ใช่อันนั้นวงดนตรีอันนี้มันก็เป็นวงเหมือนแบบว่าส่องแมปเหมือนเดิมปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ เฮ้ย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 เลนกลางเลนกลางเลนกลางกำลังนัวกันเลยเฮ้ยกระตุกกระตุก กระตุก กระตุกติดกระชากใจอันนี้ ulti มาต้องได้สักตัว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ โอ้โห อยู่ๆก็ได้เดี๋ยวเราดันบนก่อนฮะหน้าที่ของเลนบนก็คือต้องตีบนตีบนให้แตก สักทีไหมเอาแม่งเลยเฮ้ยฆ่ามัน ฆ่ามัน โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนเห็นไหมตัวมันเก่งนะตัวมันเก่งตัวมันเก่งมันต้องเป็นตัวที่เข้าต้องเข้าสุดเหมือนกันนะตัวนี้ โอ้โหโอ้โหแต่ว่า ก็นัวไปนะบางทีอันนี้ โอ้ยแต่ว่าโอ้โห ขออภัยนะ part นี้กระตุกแปลกๆแต่ว่ามันก็คงจะปกติแหละเนาะหมายถึงช่องผมนี่ดูแล้วมันกระตุกก็คงปกติแหละใช่ไหม สวยเพื่อน กลับแม็กกลับ back นะ back back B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  เพื่อน B B <laughs> BB ว่ะโคตรคิดถึงเลยตอนเล่นดอทอะไรเอาโอริจิเหรอเพื่อนต่อไปเราออก item อะไรไหมอ๋อออก item พัดเหรอคือมันต้องออกจริงใช่ไหม item เนี้ยอ่ะเปิดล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 ะเดี๋ยวเราแทงเองเดี๋ยวเราแทงเองเป็นแทงก็แทงไปฮะเป็นแทงก็ทำหน้าที่แทงไปตอนนี้ เฮ้ยเข้ามาอันนี้กันนะยังไงเพื่อนรีบฆ่ารีบฆ่า รีบฆ่า รีบฆ่าเออสวยเพื่อน สวยเลยอันนี้สวยเลย สวยเลยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเลยฟึบจึ๊บ ฟึบฟึบบับ กวนตีไม่เคยโดน <laughs> กวนตีฆ่าใครไม่เคยได้เลยโอ้ เออแป๊บนึงแป๊บนึงตัวนี้มันต้องคอย skill แบบโอ้โหมัน skill มันนัวกันมากเลยอันเนี้ย skill มันแบบสีมันฟุ้งฟริ้งมากเลยแต่ละคนน่ะ โอ้อันนี้ skill ใครวะเนี่ยอันนี้ skill ของฮิกันบานะเหรอ เอาโดน stun อีกเวนเดินไม่ออก <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้ โอเคอย่างน้อยก็ได้ฮะ เอากระตุกอีกเอาเดินไปไหนเนี่ย <laughs> น้องแมวมานี่ขอแบบ ขอบทขยี้เลย <laughs> ตีป้อมตีป้อมนะเพื่อน สวยเพื่อนขอบคุณครับ GG ครับผมว่าหลักๆที่อะไรหลายๆอย่างในเกมมันเปลี่ยนไปผมว่าน่าจะเป็นเพราะ theme map อันนี้ที่มันเป็นรูปหมากรุกเนี่ยดารุมะที่มันเป็นสีขาวดำเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นดารุมะหมากรุก มันไม่ใช่ดารุมะหมากรุกแต่คือแบบนั่นแหละโอเค GG ครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่สนุกดีครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครคุโรโดจินะครับหรือมุโจวะมุโจหรือโดจิโมจิโมจิหรือดูคุโจ โอ้ยชื่อเองชื่ออะไรวะนี่คุโระมุโจ ก็จบไปแล้วนะสำหรับตัวละครคุโระมุโจนะครับผมเรามาดูภาพรวมของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะมีประวัติยังไงมี skin อะไรแล้วก็มี reaction มีโชว์ MVP ยังไงนะครับผมโอเคมาดูในส่วนของ skin กันก่อนละกันนะตัวละครตัวนี้ก็จะมี skin อยู่ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งนะอันนี้ก็เป็น skin ย้อมสีเขานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น skin EVO อันนี้ก็เป็น skin rare เขานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น skin อะไรก็ไม่รู้แต่สวยดีนะ ไม่สวยก็ได้ไง <laughs> มันมีแบบภาพฟุ้งฟิ้งแบบภาพขยับได้ด้วยน่าจะเป็น skin หายากอีกหนึ่ง skin เว้ยแต่นี้น่าจะหายากกว่าว่ะเครื่องจักรว่ะ skin นี้โอ้โหแบบโคตรเฮ้ยเดี๋ยวหน้าอย่างนี้ผมอย่างนี้ชัดเลยมูซันสมะ <laughs> โอ้ท่านมูซันแต่ว่าทันจิโร่กับเนซึโกะจังยังไม่มาเลยนะ <laughs> ท่านมูซันมาแล้วเหรอเนี่ยอ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแอบมารับงานนอกด้วย <laughs> อันนี้ skin อะไรอะ OPL นะครับโอ้โหเฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็น skin ที่เท่เนี่ยโคตรหนุ่ม bad boy อันนี้เท่มากโอเคครับผมเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราจิ้มตัวละครตัวนี้นะครับเขาจะโชว์ท่าทางยังไงกันบ้างนะครับมาดูกัน ได้
髪型を崩すなよ。
อย่ามาจับไม่ต้องมาจับ จับจิ้มจิ้มตรงไหนดีวะแขน เข่าไหล่เอวอก
まあリボン結びは結構気に入ってんだ。
มีกี่ท่าวะตัวนี้ ตัวละครตัวนี้ผมก็ไอ้พวกตระกูลคุโระกับชิโร่ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องยังไงกันอย่างคุโระมุโจกับคุโระโดจิเงี้ยคือจะบอกว่าเป็นตอนเด็กกับตอนโตเหรอมันก็ไม่น่าใช่เนาะ
代わりに復讐してやろう。
ชิโร่โดจิกับชิโร่มุโจก็ไม่รู้สินี่ผมไม่ค่อยรู้นะใครที่รู้ก็เพิ่มเติมได้นะอยากรู้เหมือนกันโอเคเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ได้ MVP นะครับเขาจะโชว์ท่าทางยังไงกันบ้างนะมาดูกัน โอ้ ค่อนข้างเท่เลยนะเนี่ย ว้าว โอเค มาดูทางด้านของประวัติตัวละครตัวนี้กันบ้างนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้จะมีประวัติยังไงกันบ้างนะครับ มาดูกันยาวไหมเนี่ย โอ้ ไม่ยาวไม่ยาว สั้นสั้นสั้นโอเคครับ มาเริ่มอ่านกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ย ทำไมแกถึงจู้จี้จุกจิกตลอดแบบนี้นะ นี่ข้าฟังแกพร่ำจนจะหลับอยู่แล้วนะ การที่ข้าต้องมายมโลกน่ะ มายังที่ห่วยๆแบบนี้ ก็เพื่อน้องชายของข้าเท่านั้น จะกลายเป็นผีหรืออะไรหลังจากความตายเนี่ย ข้าไม่สนใจหรอกเฟ้ย ขอแค่สามารถนำความสุขของน้องข้ากลับมาได้เพียงเท่านั้น ใจข้าทำอะไรก็ยอมหมด นั่นคือทั้งหมดที่ข้าคิดได้ในขณะนั้น และตอนนั้นเอง เจ้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าข้า เจ้าพูดว่า เจ้านี่ไม่ได้เหมือนยมทูตคนก่อนเสียเลยนะ ข้าไม่สบายใจจริงๆ หากต้องส่งมอบหน้าที่ต่อให้คนแบบเจ้า ยมทูตที่ช่วยข้าทำความปรารถนาให้เป็นจริง ที่แท้เป็นเจ้า ช่างเป็นตลกร้ายอะไรเช่นนี้กันนะ แกไม่ได้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเลยนะ ไม่แม้แต่นิดเดียว แกยังคงดูเคร่งเครียดตลอดเวลา ไม่รู้จักผ่อนคลายเลยสักนิด แกพูดกับข้าว่า เมื่อใดก็ตามที่เจ้าสมความปรารถนาของเจ้าแล้ว ข้าก็จะไปจากที่นี่ และได้เป็นอิสระอีกครั้ง รู้สิ ข้ารู้มาตั้งนานแล้ว ข้าตั้งใจจะทำอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้ว คนอย่างแกน่ะ ไม่ควรอยู่ในสถานที่ที่ทั้งแคบทั้งชื้นเช่นนี้หรอก ข้ากลายเป็นผีเร่ร่อนก็ไม่เป็นไร ถ้ามันจะทำให้แกกลับสู่โลกมนุษย์ได้ และได้ทำความปรารถนาสุดท้ายก่อนตาย ที่ไม่สมหวังให้เป็นจริงได้เสียที ข้าก็ยอม เจ้าเป็นของข้า ไม่ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนเรื่องข้าหรอก ไม่ได้บอกไปแล้วเหรอ ถ้าเพื่อแกแล้วก็ข้าทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ เป็นให้ได้ทุกอย่าง มันเป็นหน้าที่ของพี่ชายยังไงล่ะ ที่ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องให้น้องชายไม่ใช่เหรอ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครคุโระมุโจ ใช่คุโระมุโจฮะ ใช่ไหมวะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ารับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันนะครับก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ หรือว่าอยากจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับ อ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยกันนะครับ เพจมีชื่อโอโยนะครับพิมพ์ตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ OHY ก็ได้นะครับขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงช่องของเรานะครับ แล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะครับที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม
呼べば届きそうな懐かしきぬくもりよ。